รุย
รุยเอาเตียงไปด้วย
เออไอ้เหี้ยลืมอีกแล้ว
แหวนความเร็วเคลื่อนที่ เอาแหวนความเร็วเคลื่อนที่
ไอ้ตายเถอะ
รอแป๊บหนึ่ง
อุ้ย
ไป
ได้ฮะ
ขอสัก5 นาทีแป๊บหนึ่ง
ได้เลยเพื่อน
ไม่เว้น
ซ่อมเกราะรอเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกูเอาเตียง
เอ้ารถ
นะ
ไอ้กูเอาเตียงมาแล้วนะ
หลุดอีกแล้ว
พี่ช้างฮะขอแหวนเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้ไหมฮะ
อ่า
ได้ผมทำให้ อ๋อมันมีอยู่อันนึงนี่ไอ้พวกไม่ได้เอาแบบเนี้ย หรือเอาไปวะโอเค
เอามาแล้ว
โอ้
โอเค
โจโจ
ผมทำให้พี่แป๊บนึง โอ้ย
ฮะ
พิธีสะพาน
เห็นแล้ว เดี๋ยวสร้างไว้ก็ได้พี่เงียบๆไว้ท่านพ่อไม่รู้หรอก
จริงๆเตียงไม่ต้องเอาไปก็ได้เราไม่น่าตาย
โอ้โห
อืม
อ๋อ
มึงคิดกันเหรอ
<laughs>
รอบที่แล้วกูหลายรอบอยู่แล้ว
ไม่เคยตายจากบอสตัวนี้แล้วนะเว้ย
<chuckles> เฮ้ย
กูตายกับระเบิดอะ
ชัดเลยชัดเลย
<laughs>
มันจะไม่เกิดขึ้นพี่รอบนี้เพราะเราจะเป็นการทำลายหินแบบดีดีต่อสภาพแวดล้อมอืม
อ่า ระเบิดนี่เอาไปแบบระเบิดไกลๆเลย
เฮ้ยพี่น้ำมนต์
เราเป็นฝาแฝดกันเหรอ
แล้วหน้าตาเหมือนกันเลย
ไปจริง แต่ละสีตาไม่เหมือนกันเรายืนซ้อนกันได้ไหม
ใช่
เรายืนซ้อนกันได้ไหม
ได้ได้ ได้ได้
อ่ะผมปฏิอยู่นี่
อุ้ย
โอ้โห เฮ้ยได้ได้
นี่ไง
เอาวะเนียนเป็นหนึ่งเดียว
ฟิวชั่น
เอ้ยลองถือคบเพลิงได้ไหมฮะเดี๋ยวนี้ถือลองเอาคบเพลิงถือได้ไหม
เออหนูไม่ได้เอามาดิพี่ พี่น้ำมนต์
อ่างั้น
ให้หนูสักอันหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยว
พี่เอาไว้ในกล่องนี้ให้กล่องแหวน
ขอบคุณครับ
ใคร
มันนอนไม่ได้เพราะมีศัตรูอ่ะ
ปัก ไฟ ไหน
นี่ไงของเพิ่งไงพี่
เดี๋ยวเราก็ฆ่ามัน
เอาวะ
นอนตรงนี้ก็ได้
เท่เนอะพี่ฟิวชั่น
ฟิวชั่น จริง ฟิวชั่นอย่างแท้จริง
นอนไม่ได้อ่ะ
พี่ตลาเราน่ารักมากเลยอะพี่ดูดิ
โห <laughs>
โอ้ยพี่
น่ารักมากเลยไปกันเถอะ
ไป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 
มันจะนอนได้ยังไง
นั่นนั่นหนอ
เนี่ย
ทำไมวะ
ข้างบนเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ออกมาไฟจะขังพี่แล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้
พี่ชายอย่าเพิ่งไปพี่เดี๋ยวหนูหลงทางอะไปทางไหนอะ
โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็ได้นอนตรงนี้ก็ได้
ขวาสุดกำลัง
โอเค
ว่าแต่เราไม่กิน potion กันเหรอไม่ผมลืมกิน
แล้วค่อยกินตอนก่อนตีไงพี่
potion
นี่นอนแล้วล่ะ
มีคนเอาไปแล้วใช่ไหมฮะ potion เพิ่มแบบ buff นู่น
นั่นนั่นหนอนหนอ
ไปขุดเฉพาะอันที่มันดูดเลือดใช่ปะ
น นั่นหนอ
ใช่
โอ้หลับแล้วเนี่ยมันมีแบบ
หรือขุดทุกอันเลยก็ได้นะ
บูทรถไฟไหมพี่ทำให้รถไฟเร็วขึ้น
เพราะว่ามันน่าจะตีทีเดียวแตกความคิดพี่
โอ้ยตีทีเดียวแตก
แต่ถ้าไม่แตกเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่
เอาจริงเหรอ
ก็จะต้อง
ถ้าตีไม่แตกคือเพราะไม่มีระเบิดนะ
รีแผนการ
มีที่ลาลี่100 กว่าลูกเท่านั้น
ใช่
129ลูก
ก็รีแผนการกลับไปตั้งหลักใหม่ถ้าเกิดว่าตีไม่แตก
แต่ถ้า เกิดตีไม่ได้ก็เอาใหม่
เอ้ยมึงคาบไข่มายังอ่ะ
ทำมาแล้วดิ
โอเค
มีใครอยากได้ไข่ไหมผมมีอยู่
ผมมา เอ้าไม่ทำแบบนั้นทำไม เอ้าทำไมไม่ทำไมเพื่อน
อยากนอนตรงเนี้ย เอ้าศัตรูมันมาจากไหน
พี่เลือกที่นอนด้วยเหรอ
มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม นอนได้ยัง
เออ
ทำไมกูนอนไม่ได้วะ ชัดเลยช้างมึงศัตรูกูออกไป
พร้อมยัง <laughs>
แล้วทำไม
กลายเป็นกู
อ๋อ
พลอยถึงอยู่ข้างนอกอะ
เอง
นอนนอนนอน
แล้วทำไมแหวนอ๋อนี่ไงแหวน
หาว่า
อ๋อนี่มันสร้อยคอเนี่ยใส่ไว้ในกล่องอะ
นอนนอนนอน
เอาลงวางเตียงก่อน
ใครมันมาสร้างหลุมศพไว้วะ
อันนี้เตียงใครอ่ะ วางไว้ข้าง
ริมสุดของล่าริมสุดข้างล่างของลาล่า
ๆพี่ช้างเข้ามาดิ
หืม
เอาเตียงเข้ามาตรงไม้
เดี๋ยวพี่ อ๋อหมามันนอนไม่ได้เนี่ย <laughs> พอมีศัตรูอยู่ใกล้อะ
นี่ตรงนี้นอนที่ตรงนี้นอน
เนี่ยมันนอนไม่ได้ช้างมันอยู่ใกล้พี่
มึงมาตั้งข้างล่างพวกกูเนี่ย แล้วมึงก็เดินเฉียดๆมาเออ
อ่า ได้ละ
นอนเป็นแบบครอบครัวใหญ่
อึดอัดจัดเลยอ่ะ
<laughs> เออลอยไอลอยไอแป๊บนึง
ไอ้รอไอ้รออยู่นะ
เฮ้ยแล้ว
กูตีให้ไอกัน
เตียงพี่เตียงพี่ไอซ์คือแบบว่าสูงส่งมากเลยนะ
จริง
เออไอ้นอนตรงนั้นแล้วกันนะ
เหมือนแบบ อะไรอ่ะ มันอะไรวะเนี่ย เรามีแฝดซามูไรสองแฝดในพานสองแล้วก็มีหนอนตัวหนึ่ง
ตรงนั้นทำอะไรนะนะ
เป็นภาพที่ดูแปลกตามากพี่ไอ้มานอนแล้ว
มันน่ารักมากพี่ไอ้
รอพี่ไอซ์อะพอรอถ่ายรูป
เฮ้เฮ้น่ารักอ่ะ
เอ้าไม่ใช่ไฟกูดีกว่า
หน้าปักหนอน
พี่เห็นไหมมันมีกองพุ่มไม้อยู่สองกอง
เฮ้ยกูถ้าจะถ่ายรูปขอถอดหมวกเพื่อความน่ารักคนนึง
เออจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
หันหน้าไหมนำมันหันหน้าดู
ถ้าถอดก็ได้
พี่แต่หมวกพลอยเท่มากเลยนะ
อุ้ยผมส้ม
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
เออเราก็เพิ่งเคยเห็นเออโถโบโถ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเป็นแฝดจริงๆด้วยลาล่า
พี่ช้าง
เฮ้ยแต่พี่เป็นแฝดกับไอ้บอย
เอ้ย
ชัดเลย
พี่ฟุกเด่นสัตว์เลยอะ
คำล่าไง
โชว์ดาบซะด้วย
เออ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปกดไปแล้ว
เดี๋ยวไปตีบล็อกกันนะครับไป
นอนใส่หมวก
พี่เอารูปนอนนี่เป็น หน้าปกคลิปเลย
จะไป
พลอยดูอ้วนพีมากเลยอ่ะช่วยด้วย
น่ารัก
เอานะ
เพิ่งเคยเห็นแบบตอนเราขยับขนาดนี้
แต่กินยาแป๊บ
เอกก่อนก็ได้พลอยเป็นคนทุบใช่ไหม
อ่ะ กูก็มีเตียงอยู่นี่นี่หว่า
เอ้าเดี๋ยว
พี่มอนมันตีพี่
เขียนมอนกันดิ
จะตายก่อนเริ่มสู้ไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮียมาจากไหนเนี่ย
ไม่
หนึ่ง
เพื่อนโอเค
หนึ่ง
สาม
สองพระเจ้า
โอ้ย
รู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนนะ รอขุด ขุดรอขุด
ลองดูนะถ้าขุดได้เราก็จะชนะแบบ
รอขุด รอขุด
easy เลย
ขุดไม่ได้ก็คือเปลี่ยนแผน
ขุดไม่ได้คือกลับบ้าน
แยก
บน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 
พอ เพราะระเบิดไม่พอแน่นอน
ไหนที่ขุดนี่
นี่ ได้ไหมได้
เริ่มเลย
เฮ้ยมันขุดนานมากเลยนะ
ไหมได้ไหม เอาไม่ได้พี่
ไม่ได้
โอ้แม่เย็ด
ไอ้ก็ระวังระเบิด
วางตอนมันฮิวก็ได้
ค่อยวางตอน
นี่ไงฮิวแล้วฮิวแล้วอ้าว
เนี่ยฮิวก็ไปวางลูกที่ฮิว
ตาย
บนซ้ายบนซ้าย
ถ้ามันฮิวนิดเดียวเราก็ตีได้อยู่นะเอาจริง
ตีลูกที่หิวก็ได้มั้ง
อืม
ได้ครับ
เราคอยวางระเบิดตอนมันเฮียกัน
นี่ไงตรงเนี้ยเยอะมากเลย
โอ้จังหวะนี้ตีแรงมากจังหวะนี้ตีแรงมาก
เรามันฮิวอ่ะ
โอ้โหหลบเลยจังหวะนี้
โอ้ยนี่นี่ฮิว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 
วิ่งไม่ทันอ๋อมองไม่เห็น โอเคระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เฮียตีลูกฮิวตีลูกฮิวตีลูกที่ฮิวตีลูกที่ฮิว
โอเคหนูเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เซ็งไหวเหี้ยขวานเหี้ยนั่นแม่ง
ลองนะ
เช่นกัน
มันกันคนเหลี่ยมปะ
ชัวร์
น่าจะ ปล่อยตีตีไปเลยเคลียร์อันนี้ทิ้งไปเลยดีกว่า
โอ้โห ฮิวมันฮิวข้างบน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 
อุ้ย
โอ้บนฮิวเยอะมากระเบิดระเบิด
โอ๊ย
ติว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 
เยอะ
เป็นยังตายตุเยมาเยโอ้ยติดติดติด
ๆระเบิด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 
โอ้ยโอ้ยติดอ่ะ
เปิดได้อยู่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่สร้างเตียงอะไรเนี่ยมันติดอะติดบั๊กติดบั๊กเตียงออกไม่ได้
ใช่เหรอ
เออดิ
ทุบเตียงเลย
<chuckles> แล้ว
อ๋อรู้แล้ว คือว่ากูเห็นอะไรบางอย่างละ ระเบิดเฉพาะอันที่มันมีแสง ไอ้ลูกก้อนคริสตัลที่มันมีแสงอะระเบิดแค่อันนั้น
ใช่
ใช่เหรอโอเคเพื่อน
อืม
โอ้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 
ไม่มีละไม่เห็นละไม่เห็นในระยะละอันมีแสงเหลืออันนี้อันเดียวก็เหลือแต่ข้างบนเหลือตรงโลงศพเราทั้งนั้นเลย ซึ่งเราฟอนไม่น่าขึ้นไปถึง
อ๋อเนี่ยอันนี้มีแสง
เพราะรถติดพิษแล้วนะ
นี่ไงตรงนี้มีแสง
เนี่ยฮะ
โอเควางระเบิดแล้ว
อ้อ
แป๊บแป๊บต้องหลบก่อน
ระวังนะระวังนะ
เลือดน้อยมาก
ระวังนะ
สวยสวยมากสวยมาก winnable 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 จริง
ตาย
Winnable winnable nice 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 coming.
เอ้ยใครตีอยู่ไหมระวังระเบิด
โอ้ยระเบิดระเบิดเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
sorry พี่กดผิด
ไม่เป็นไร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 
โอ้โหลืมใส่หมวก
หรือใส่หมวกหรือแตกแล้ว
ยังเนี่ย เมื่อกี้ถอดถ่ายรูป
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูป
นานมากเลยนะพี่
อ๋อนานแล้วนานแล้ว ชนะได้ชนะได้
จะตายแล้ว
เอ้ยชนะได้ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะได้ ทำเหมือนเดิมนะไม่ต้องมาช่วยตีนะไม่ต้องมาช่วยตี
ยืนตีเลยแล้วกัน ยืนตีเลยแล้วกัน
จะตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเย้
เย เก่งมากครับ
้
เย
เย
เก่งมาก้ทุกคน
้เก็บรางรถไฟก่อนละ
โอ้ยโอ้ย
เต็ม
อุ้ย
โอ้โห
ตัว
อะไรอ่ะ
คนคนนั้นอ่ะคนคนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ได้นี่ได้เลยตรงลูกฟ้าลูกฟ้ากดแท็บไปดูลูกฟ้าดิ
อะไรไม่รู้ว่า
มีโอกาส 10% ที่จะเรียกลำแสงสายฟ้าออกมาเมื่อโจมตีระยะประชิดติดคริติคอล
อ๋อ แสงเลเซอร์
<laughs> ลำแสงเลเซอร์
อะไรวะไม่เห็นมี
อ่ะ
อ๋อไม่ได้อะไรเลยพี่ได้แค่แหวนเองโอกาส
ไม่เห็นได้เลยเหรอ
critical 7% damage ประชิดบวก 13%
เฮ้ยขอ
เอาไป
ฉันไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะหมายถึงว่าบัฟเมื่อกี้
คนละวงแล้วกันมาได้มา2วง
ได้ได้เธอกดแท็บแล้วก็ตรง
อ๋อพี่ตำรวจไปรับมาหรือยัง
วิญญาณอ่ะ
ไม่มีไม่มี
มันต้องไปรับตรงกลางก่อนนะตรงแก่นพลังงานอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับต้องไปคุยกับมันแล้วมันจะได้ cutscene
อ่ะชิบหายละ
ได้แล้วเดี๋ยวมาเก็บใหม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยมันยังไม่หาย
งั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ไปแก่นพลังงานมา
เฮ้ย
เธอมีไข่วาร์ปไหม
เราต้องไปแก่นพลังงานอีกปะถึงเราจะไปปลดในเรื่องต่อ
มี ว่าเธอ
ไปสิไปด้วยกัน
สักคนยืนเฝ้า
กลับบ้าน
ทุกคนมีใครไม่มีไข่วามั้ง
พลังงานไว้หน่อยได้ไหม
ได้ได้อัน
หนูไม่มีใครพี่ชอบหอใครไหนคะ
พี่ น่าจะไว้ในกล่องมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวไปเอาในศพพี่ในศพพี่
ศพใน
นั่นเลยแป๊บนึงนะ พี่ตายไปครั้งหนึ่ง ไหนวะศพกู
เอาละ อันไหนวะ
ผมว่าน่าจะมีหน่วยเก็บกู้ไปแล้วพี่ว่า
งง เอาไม่เป็นไรแล้วเวลาดูในกล่องก็ได้
โอเค นี่ในกล่องมีลูกหนึ่งลากไป
โอเค
ตบไอ้ ขวานนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ขวานอะไรวะ
ปิงแอก
นี่ไง
ที่กูไปลากกันมานานมาก
แต่ก็
พี่น้ำมัน
อ๋อ
ตีเร็วอยู่นะ
ไปเฝ้าให้พี่อยู่
ดีที่เอาระเบิดมาด้วย
จริง ดีที่อยู่กับหลายคนด้วย
<chuckles> แฮปปี้เฟม
และไอ้ลูกลอยบนฟ้าเราจะเอากลับบ้านไงกูชอบอ่ะ <laughs> ขุด
กลับ
เออ
ได้ปะ
ไม่ได้แล้วอีก
น่ารัก
เอผมได้บัฟมาละ
อยาก
เฮ้ย พี่ช้าง
เอ้ยเดี๋ยวแบบ ผมกำลังไปผมกำลังไป
แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่น้ำมันต์ก็ไม่ได้หยิบหรอก
เอา
เอ้า
ไอเหรอ
ไม่ใช่แล้วลากระเบิดตัวเองตาย
<chuckles> มันเหลือไงพี่เสียดายอะ
ใครเขามาขุดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
พี่ช้างแล้ว พี่น้ำมนต์ล่ะ เออสวย ลาล่าสวยมาก
<laughs>
เอาไปพี่หนูมีอีก105อันอะพี่ช้างขุดเลย
น่ารักมากเลยนะอย่าเอากลับบ้าน
เออน่ารักนี่
พี่ยืนอยู่ข้างบนหัวมัน
ขอไปเก็บก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของบอสตัวอื่นฉันก็ไม่มีป้าทหารอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ถูกไหม
เพราะที่อื่นผมว่ามีแต่เราต้องไปปลดที่บ้านเราผมว่าไปกลับบ้าน
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่มี
ฉันรอเธออยู่ฉันรอเธออยู่
ไม่มีอะไร
กูยังไม่ได้มีไอ้ฟ้าฟ้าเลย
อ๋อโอเค
พี่ต้องพี่กดคุยรัวๆเลยนะพี่ไอซ์เมื่อกี้
พี่ฟุกต่อยกันเปล่าพี่
อืม
สู้ๆครับ
โอ้โห
ทำไม
โอ้ยมอนเยอะมากข้างบน
โอ้โหไวมาก เฮ้ย
กูช่วย
โอ้โห ไวมาก
เย้ได้บัฟแล้ว
เก่งมาก
โอ้
เย
โห
้
โอ้โห
ทำอะไรกันอ่ะ
พี่ใช้จอยยังไงมันก็เร็วกว่าอยู่แล้วพี่
โอ้โหโอ้
กูคลิกรัวๆเลยตอนเนี้ย
โห ไปละกลับบ้านเลยฝากแก่นพลังงานรอฉันอยู่
เย้
กันไปกันไปกัน
แต่ยืนเฝ้ารอพี่
เฮ้ย
เอาเตียงกลับบ้าน
ไอ
บ้านกัน
ไหนไม่เห็นมีแสงอะไรเลย
เตียงไปอยู่ไหน ผิดทาง
เราลืมไข่หายนี่นอนเดี๋ยวตีศพตัวเองนะ
เนี่ยพี่นั่งรถไฟกลับบ้านเลย
เออ
ตรงไหนว่า
พี่ไอกำลังมาใช่ไหมฮะ
แข่งกลางบอสอาจจะละ
เย้ครบถ้
เย่
เย
วน
ไป
้ทำไมรอบนี้มันง่ายจัง เราเซียนแล้วหรือเปล่า
นั่นแหละดิ เรียนรู้ละ
อยู่ที่เรียนรู้
ลงไปยัง
อยู่ที่เยอรมัน
มันแหม
มันแหมมันแหม เฮ้ยแข็งเหรอแข็งเหรอ
ไอ้ แหน่แข่งพี่แข่งแง่แหน
ม่ัน
พี่มนต์วันอะไรน่ะติ
แหน่แหน่
เออเออ
อ๋อพี่น้ำมนต์ข้ามมันไปแล้วใช่ไหม
แหน่
ทันเหรอทันเหรอ
อ๋อใช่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 เข้าไปละ
อ้า
เมื่อกี้จะมาทำอะไรหรือเปล่า
แหม
เปล่าไอตัวนั้น
แหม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 
มันกำลังจะทำลายกล่องนี้
<chuckles>
อ๋อ
ตัวโชว์ด้วย
<laughs>
แหมแค่นี้
เอาละโหตัวกูวิ่งเร็วมากตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย
งั้นทุกคนผมเก็บกล่องนี้กลับเลยนะ
ได้พี่
ได้ครับ
ผมลืมไปแล้วนะ
กล่องนั้นของเยอะมากเลยนะพี่น้ำมนต์
พบ วิญญาณดวงต่อไปยังคงหลอมรวมอยู่โดยผู้สร้าง
ใช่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 ฉันอยู่ได้อยู่
อ่า
โลกนี้
อุ้ยเชี่ยตกใจหนอน
ตกใจ
นึกว่านึกว่ามีหนอนอยู่ตรงนี้
พี่บอก ใครทำพื้นพัง
<laughs>
ไม่ใช่ผมครับ
แล้วของมันดูไปที่ใครอะ
เอ้าทำไม
ใช่ผม
เห็น
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
ครับ
วิญญาณดวงต่อไปยังคอยบอกเลย
พี่อ่านหรือยัง
แสดงว่าเราต้องไปตีบอสเพิ่มไหมพี่ให้ครบ3ตัวก่อนแล้วค่อยมา
ไม่แล้วมันอยู่ไหน
แสดงว่า
ต้องเดินหาจนกว่าจะเจอเปล่า
ไม่ก็แบบนี้มันมีบอลสามตัวฝั่งหนูก็น่าจะมีสาม
แล้วเราหาไม่เจอเลย
อืม
ยังคงหลอมรวมอยู่
แป๊บนึง อันนี้ที่ผ่านมาคือตีไปแล้วกี่ตัวนะพี่
ก็คือมันยังไม่อัปเดตนั่นเอง
มันไม่ได้ต้องหาไข่เหรอ อืม